ผมพลตรีถนัด พูนายม ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่เก้า มามารับ แม่ทัพภาคที่หนึ่ง ตรงหน้า ระวัง วันทยา วุฒิ ยกกระผมร้อยเอกณัฐพงษ์เอี่ยมแสงเป็นผู้งามแถวทหารต้อนรับสำหรับแม่ทัพภาคที่หนึ่งในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานมณฑลทหารบกที่สิบเก้า
ผลผู้ช่วยประจำที่ พลยิง
เราไปดูว่าเราอยากจะมีวิชาชีพอะไรนะครับ
ดีใจค่ะ
จะเอาไปทำอะไรลูก
เอาไปให้แม่
ให้แม่